อัดเกม จี ที เอ ว่าช่องโดนแบนอะตอน
ไอ้นี่อ่ะเอาอ่านแล้วอ่านแล้ว อ่าเล่น เซิร์ฟแรก
โอเคครับ
เป็นเซิร์ฟที่โหดที่สุด diamond เยอะที่สุด diamond หกหนึ่งชุดอะ
นี่ก็จะเป็นเซิร์ฟของผมเองนะครับ ไม่ต้องพูดมากนะครับ เอาไม่ใช่เหรอครับ นี่ก็จะเป็นบ้านไม้กากๆนะครับ กระตุกขออภัยด้วยนะครับ ถ้ากระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็ชุดแมสอ้าวทำไมมันไม่เป็นแมสซี่แล้วอ่ะเพื่อน
ใส่ชุดใส่ชุด
อ๋อใส่ชุด
ใส่เสื้อเกาะ
เป็น เป็นเสื้อนะครับ
จริงๆทำชุด diamond
ตรงนี้ก็เป็นกล่อง
กล่องไม่มีอะไรอันเนี้ย
ไม่มีของนะครับ จะเปิดทำไม
ของจะอยู่ตรงนี้
ของก็จะ
เนี่ยไอ้พวก สองกล่องเนี้ย
ใช่
สามกล่องเนี้ยเป็นของ
อ่าเราก็
นอกนั้นไม่มี
มาดูกันเถอะครับ โอ้ย มีของ ของ โอ้ย ของ ของ เออรู้
กล่องล่างเป็นแร่นะ
แร่ เราจะมาดูแร่กันนะครับ โอ้ ก็มี โอเค
ยาว
ใช้ได้นะครับ
ไม่โกงเลยนะบอกตรง
อ้าว โอเคครับ
กว่าจะหา diamond ให้ได้หนึ่งชุดนี่แทบจะเป็นลมกันทีเดียว นะ
เราไม่ได้โปรหรือว่าอะไรนะครับ ฝีมือล้วนๆนะครับ
โมไม่ได้
เพราะว่ามันโปรไม่ได้
บล็อก launcher เอา
อันนี้เราเล่นในโทรศัพท์
โปไม่ได้หรือเปล่านะ
นี่ก็จะเป็นทุ่งหญ้าอลังการนะครับ
แนะนำเวอร์ชันแนะนำเวอร์ชัน
เวอร์ชันอะไรอ่ะ
เวอร์ชันศูนย์ จุด สิบเอ็ดจุดศูนย์ Alpha Build เก้า
เข้ามาเล่นได้ใช่ปะ
ใช่
เข้ามาเล่นได้นะครับ แต่อย่าปล้นของ เราเห็นหมูไหมครับ ลูกหมูนี่
เอ้ยเข้ามาเล่นไม่ได้
ยืนหน้า เอาเข้ามาเล่น
ต้องกระจายเน็ตต้องกระจายเน็ต
อ่า เดี๋ยวจะ
ต้องมาใกล้ๆพวกเรา
ใครจะเล่นก็ทักมาใต้ลิงก์นะครับ เดี๋ยวก็จะกระจายเน็ตให้ แล้วก็มาเล่นแถวบ้านพัฒนาการ อืออืออือ
ไม่ใช่พัฒนาการบ้านซอยบ้านไผ่ซอยสามหนึ่งนะฮะ
ซอยปีดีพนมยงค์สามสิบเอ็ด หรือจะเข้าทางเอกมัยซอยสิบสองก็ได้ แต่บ้านอยู่ละแวก นี่แหละครับ
ขอขอบคุณ ลิงก์โหลด
พอเข้า
Minecraft ภาคนี้จาก ดากี้เกมซี Channel
นอ
ที่ให้ลิงก์มาโหลดกันฟรีๆเย้
มาพูดชัดๆดิเฮ้ย
เนาะ
หา
นะ
ตีหมูไม่เข้าครับ
มันจะไปบ้านทำไมครับ
ดาบมีทำไมไม่ใช้วะ ไปเอาดาบมา
จะไปเอาทำไมตรงนู้นมีฟาร์มวัว
อ๋อเหรอ เราไปดูฟาร์มบัวกันนะครับ
ไปเอาอาหารในบ้านดิ
อ๋อแป๊บนึง
ในบ้านก็มีอาหาร
โอ้วัวเต็มเลย เห็นไหมครับ ปลูกข้าวด้วย มีนา อันนี้ก็เป็นวัวยืนอยู่ มันจะคิดสั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตรงนี้เป็นเครื่อง
เครื่องอะไรอ่ะ
เนื้อวัวปิ้งเองอัตโนมัติ
เพราะมันเป็นลาวาตรง
อืมเพราะมันเป็นลาวา
แล้วมันขึ้นไงอะครับ
ขึ้นไม่ได้ห้ามขึ้น เป็นกฎเหล็ก
เอาถ้ามันโง่ตกลงมาก็คือมันตายใช่ไหมครับ
น้องพีมานวดอากาศหน่อยดิ
นี่เจอวัวแล้ววัวหลงทาง
หลงทางอะไรเหล่านี้ไม่ใช่หนังรัก
สองตัวด้วยกำลังอึบกันอยู่เอ้ยไม่ใช่ลูกมันนี่นะ นี่ครับก็จะเป็นลูกวัว นะครับ สวัสดีเฮยูอึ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 ไปฟ้องแม่เลย
เนี่ยพัด อย่าไปฟ้องแม่เลยตีลูกเอ้ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
อย่าแป๊บนึงจะตี
ตีมันไกลๆที่ไหนเราตีกดตรงนี้กดตรงนี้เห็นเป้าป่ะเนี่ย
อ๋อเจอแล้ว
ต้องใช้เป้าในการตีกลับบ้านได้แล้วพัดเดี๋ยว monster เกิดชิบหายเลย
อ้าวเดี๋ยวมาโอ้ยแหลกแหลกแหลกเอามาแล้ว
อย่ากินเนื้อซอมบี้
ซอมบี้มาแล้วเราไม่ต้องไปกลัวนะครับ ซอมบี้ทำอะไรข้าไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวนึง
อ้าวดำน้ำหนี
กดตรงนี้ดิ
เปิดเสียงนะ เปิดเสียงเปิดเสียง ก็จะได้ยินเสียง creeper แม่อยากฟังเพลง
ขอดูก่อนอ่ะเท่าไหร่ได้สูงสุดแค่สิบห้านาที ไม่งั้นอัพลง YouTube ไม่ได้นะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อุ้ยโทษหลุด
ทำไมลง YouTube ไม่ได้
YouTube มันมีข้อจำกัดในโทรศัพท์ถ้าจะอัพมากกว่าสิบห้านาที ต้องอัพโหลด
อ้าวแล้วอันนี้ลง YouTube ได้ปะ
ได้ต้องอัพโหลดในคอมพัดคอยดูไว้นะอย่าให้มันเกินสิบห้านาที ถ้าเกินสิบห้านาทีคืออัดใหม่หมด เพราะมันจะอัพลงไม่ได้
แล้วก็จะได้ยินอันนี้อัดอยู่ใช่ไหม
เอออัดอยู่ ตรงนี้สตั๊ด อัดกับน้องไม่ค่อยเหมือนน้องมันไม่พูดอะไรเลย
อ้าวนี่ครับมันมายิงเรานะครับเดี๋ยวจะตีให้ธนูหลุดเลยนะครับ มามาบวก
โอ้กลับบ้านใช้เป้าเป็นหลัก
อืมแมงมุมมาเย่ตาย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 
วิ่งกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน
เดินเร็ว
กลับบ้านหักขวาขวาขวา ขวาขวากลับบ้าน
ขวา เข้าบ้าน เอาอะไรมาอ่ะ
กล่องเหรอวะ
อะไรอ่ะ
กล่อง
อุ้ยกล่อง
โอ้โหมาเชียว
อ้าวได้เนื้อย่างเฉย พีทประตูบ้านทางไหน ทำไมเอ็งขังวัวไว้เต็มเลย ตายแล้ว
ตาย
พีทแค้นเลยแค้นไม่เป็น
มาเกิดในบ้านอุ้ยหมาร้องเลย
หมาเอ็งเหรอ
อืม
อ้าว หมามึงเหรอ
เลยเลย นี่ไง เปลี่ยนปลอกคอได้ด้วยภาคนี้
เย็ด
นอนก่อน
อ้าวหมามองหน้าของเป็นตีหมาตายดิ
มาตีทำไมเรา
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เห่าอะไรบทอะไร
หามันก็อย่างนี้แหละ ต้องให้กะไอ้นี่ เนื้อ เนื้อวัว
คลิปนี้ใครดูแล้วไม่กดไลค์นะครับ ก็ขอให้มันมีความสุขตลอดชีวิตนะครับ
เห็ดนี่ต้มมาสองปีแล้วนะ
ต้มไม่ได้ ล้อเล่นนะครับ อย่าถือสา
กินอะไรเป็นอาหาร
part นี้ใกล้จะจบแล้วนะครับ
อาจมีเวลาว่างแค่สิบห้านาที
ใช่
เพราะบ้านพวกเราจนคอมนะ
เปิด
ใช่ไหม
ใช่
จนคอม เลยอัดแต่มือถืออย่างเดียว ทางนี้ทำอะไร โอเค มา แนะนำบ้านก่อน ก่อนจะปิดคลิปนะคะเนาะ
ใช่
อันนี้อะไรพูดพูด
อันนี้ก็อะไร
สวนอะไร
สวนจตุจักร เอาไม่ใช่ สวนสวนข้าว
แครอท
เอาแครอทนะครับ
อันนี้
อันนี้ก็
หัวไชเท้า
หัวใช้เท้านะครับ หัวต้องใช้เท้านะครับ ถ้าหัวใช้มือมันไม่ดีครับ
อืม
ต้องใช้เท้า
คนละเรื่องแล้ว
ไปลงแร่เนื้อวัวกัน
เดี๋ยวแป๊บวัวเหลือกี่ตัว โอ้ my god เหลือแค่นี้เอง
โอเคครับ จริงๆมีเยอะใช่ไหมครับคุณพีท
ใช่ เอ้ย
แต่โดนแล่ไปหมดแล้ว
ลืมหยิบข้าวมา
เราลองลงไปเป็นเนื้อแทนมันได้ไหมครับ
ได้
ไปลงไป แล้วจะสาธิตให้ดูว่าถ้ามันโดนลงมันจะโดนลงอย่างนี้นะครับ ซื้อตกไปแล้วก็เจอลาวา แล้วมันก็จะเป็นเนื้อย่างเกาหลี
อู้อู้ อู้
ตาย
แล้วตายแล้วก็เป็นเนื้อ
ครับ แล้วก็ปิดคลิปเลย
โอเค พอแค่นี้ บาย
บ๊ายบายครับ
ท็อปเลย
เอ็งก็อัดไลเลนเจอร์ได้เลย